ปลุกตื่นมาแล้วกลายแบบ
พี่ว่าตัวนี้นะยังไงเขาก็เลือกเขาก็เลือกไอ้นั่นแน่ฆาตกร ฮะนั่นไง
พี่ฟุ๊กนั่นแหละผมว่าพี่ฟุ๊กนี่แหละผมว่าพี่ฟุ๊กนี่แหละ
ฟอร์ดแรปเตอร์ดุดัน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น Ophtus Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น ซี จี ซี Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย ซี จี ซี Thailand ครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
กราบสวัสดีครับ
ใครใครฆ่าพี่
พี่ฟุ๊กสวัสดีครับพี่ฟุ๊ก
สวัสดีครับพี่ฟุ๊ก
สวัสดีครับพี่พี่ที่น่ารักทุกคน
พี่สุ่มคู่เลือกนะพี่สุ่มคู่เลือก
พี่ฟุ๊กได้อันดับที่เท่าไหร่ครับพี่ฟุ๊ก
พี่ได้เลขขี้พี่ได้เลขขี้
เฮ้ยกล้าได้เป็นนักฆ่าต่อ
เลขขี้บอกได้เลขขี้บอกได้เพราะเลขขี้สูงครับ
เต้ให้พี่ปรับไมค์ก่อนได้ป้าตอนนี้คือมันพี่กำลังยุ่งกับ setting ของพี่
ได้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 
อยู่นี่
พี่มาแล้วครับ
แล้วมันแหลกเหรอ มันมันว้าวๆอ่ะ
น้องแพ้ทำอะไรหรอ
สุ่มครับสุ่มสุ่มมันสุ่ม
อะไรหรอ
เจมเดินเร็วกว่าปกตินะพี่สังเกตอยู่นะ
พี่ฟุกตัวปลอมเหรอทำไมพี่ฟุกไม่พูดเลย
เอาทำไมไม่ได้ยินเหรอเนี่ยฮัลโหลเจมเจม
ฟุกไม่พูดเลย
เฮ้ย
ไปข้าวฮะ
เจม
อ๋อได้ยินแล้วพี่ได้ยินแล้วได้ยินแล้วนี่
เจมเป็นตัวเป็นแวมไพร์โห
พี่เป็น
ครับผม
ผมกลัวพี่บียา
เป็นเป็นจริงเหรอเป็นเหรอพี่ฟุกผมจะได้กดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เคย เอ เอฟ เค แบบนั้นมาก่อนไง
เต้ล่ะเฝ้าอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ้าวเดี๋ยวมีกระทุง
เต้ตายไปแล้ว
มีกระทุงเหรอ
นี่ไง
เฮ้ย เฮ้ยโอ้เฮ้ย
อะไรอ่ะ เฮ้ย
อะไรกี้
ไม่มาเป็นพี่ยูเนี่ย
นั่นน่ะดิไม่ต้องลุ้นก้า
อ้าวเล่น
อ้าวอ้าวน้องพีฆ่าน้องพีฆ่าผิดคน
เจมถามจริง
เรียบร้อย
อะไรกันอ่ะเย้
ยอมให้พี่เอชนะ
จัด
ผมยอมให้พี่เอชนะ
โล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 
แค่เยอะกว่าไม่ใช่เหรอ
โลโล
ครับผม
พี่โทษทีนะอันนี้มันทายกที่ไหนอ่ะ
โลโลได้ได้ยินไหมครับได้ยินไหม
ได้ยินกันเลยอันนี้
โคตรได้ยินเลยพี่
โอ้แล้วทำไมพี่คุยกับเจมมันเจมมันไม่คุยกับพี่ล่ะโอ้พี่ก็ปรับไมค์ตั้งนาน
คุณฟุกใช้ไมค์อะไรคุยกับผมอ่ะ
มันไม่งานวันเลย
คุณเองคุณใช้ปลาผมไม่ได้ใช้ผม
เหมือนเล่นในมือถืออะจริง
ดังมากเลยอ่ะเหมือนเหมือนออนมือถือ
ใช่หรอ
พี่บุ๊กลองพี่บุ๊กลองพูดว่าสาธุชนทั้งหลายมาร่วมปลุกลูกนิมิตอะไรพี่บุ๊ก
อ่าสาธุชนทั้งหลายนะครับที่เข้ามาในวันที่นะครับผมวันที่ยี่สิบแปดอังคารนี้
บนรถแห่
ไม่งานบวชจริงๆนะพี่
ใช่หรออันนี้กายไม่ได้แกล้งหรอแป๊บนึงนะ
ไม่ได้แกล้งดังมากเลย
ขออนุญาตแป๊บนึงครับไปเลยครับไปเลยไปเลยครับพร้อมละ
ไปครับ
ปลุกตื่นมาแล้วกายแบบ
พี่ว่าตัวนี้นะยังไงเขาก็เลือกเขาก็เลือกไอ้นั่นแน่ฆาตกร ฮะแน่ไง
ผมว่าผมว่าพี่ฟุกนี่แหละผมว่าพี่ฟุกนี่แหละ
คิดดีๆคิดดี
ไม่เนียนเลย
เปิดมาผมโหวตพี่ฟุกเลยรัก
ๆคิดดีๆน้องๆคิดดีๆอ่ะได้ตามพี่ละอืมเนาะนี่กัน
สิบกว่าเลยเหรอ
เออไม่ทันแล้วพี่ฟุกผมว่าพี่อะคือหกจริง
เหลือเชื่อกายหลอกง่ายเกิน ผมต้องพิสูจน์ตัวเองยังไง ผมจะไม่ออกจากห้องนี้ เพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองพี่เสมพี่เสมผมจะไม่ออกจากตรงนี้นะพี่เสมได้ยินผมหรือเปล่า
ได้ยิน
ผมผมจะพิสูจน์ตัวเองเดี๋ยวเขาจะบอกว่าผมเป็นเบอร์นั้นแต่จริงๆแล้วไม่รู้ใครเพราะว่าจังหวะมันซิทคอมมาก พี่ต้องเป็นพยานให้ผมด้วยพี่ต้องบอกกายว่าผมไม่ได้ออกมา
เฮ้ยอย่ากินอย่ากินขอร้องอย่าอย่ากินมั่วนะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มีนกพิราบเฮ้ยเมื่อกี้มีนกพิราบมีมีนกพิราบนะเมื่อกี้มีนกพิราบนะ
เพียไปไหน
ไปเอสไปเอสหายตัว
เดินไปแล้ว
พี่ไม่อยากออกไปเลยอ่ะพี่ไม่อยากออกไปเลยอ่ะโอ้ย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 เอฟเอฟระวังเอฟระวังเอฟเอฟเอฟเฮ้ยเจมเจมน้องน้องเจมระวัง
ไม่รู้จะให้ใครกูต้องไปกดกระดิ่งขอเกิดกับใครสักคนรักกันนะ
ไม่รู้จะให้ใครกูต้องไปกระดิ่ง
เชี่ยมาคนหายไปไหนกันหมดวะเรียกวิ่งตามไปไม่ทันเหลือแล้วหน่วยกูต้องไปกดกระดิ่งแทนน่ะ
พี่
แตกลัง
พี่เจมใครอยู่กับพี่บ้าง
พี่ฟุ๊ก
เจมได้มาจากใคร
พี่ฟุ๊กส่งมาให้แล้วก็วิ่งหนี ผมรู้ชัดๆว่าผมตามไม่ทันแน่ๆผมก็เลยไปกดกระดิ่งแทน
เอาพี่สารภาพพี่พี่ก็โดนมาเหมือนกันมันเป็นมันเป็นตั๋ว
แล้วพี่ได้มาจากใครล่ะ
พี่เสมปะพี่เสมปะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเลยครับ ไม่ต้องเลย
ได้นะ
ผมเป็นผู้ปกป้องคุณ
พี่พี่อยู่กับ
แกโหวตพี่ก็ได้นะเพราะว่าพี่ก็ไม่น่าจะรอด
พี่อยู่บิวกินนะ
แกอย่าอย่าไปโหวตอย่าไปโหวตเกมมีระเบิดอยู่เดี๋ยวให้มันระเบิดดีกว่าลุ้นๆไงลุ้น
หนูว่าต้องมีคนเกิดกับพี่เจมแน่นอน
ลุ้นลุ้น
พี่เต้พี่เต้กับพี่ฟุกเป็นเป็ด
กายพี่เสมช่วยผมดิยืนยันตัวให้ผมหน่อย
กายพี่
ใช่ใช่พี่ฟุ๊กไม่ใช่
กายเท่มาก
พี่ไม่ใช่มือระเบิดครับ
ใช่ใช่พี่ฟุ๊ก
ใช่กายเท่มาก
พี่ฟุ๊กก็ระเบิดมาจากใครเนี่ย
พี่ดูไม่ทันว่ะมันมันนัวมันนัวมากตรงนั้นอะ
พี่เบิร์ดเป็นนกกระทงนะพี่เบิร์ดเป็นนกกระทง
แล้วหรอ
ระวังนกพิราบนะระวังนกพิราบ
แต่พี่เบนไม่อยู่
โอ้
กับกายเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
จริงผมอยู่กับพี่เบิร์ดกับพี่เคซิก
เฮ้ยไอ้เจ๊
ผมผมต้องติดตัวพี่แล้วว่ะเพราะว่าพี่คนอุ้ย อุ้ยได้ยินเสียงระเบิดปะ
ได้ยินแต่ว่านี่ไงแก๊งชาวเลแล้วเนี่ยนะ
ใช่ปะล่ะ
แก๊งชาวเล
ใช่ปะล่ะเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
อะไร อะไร มาใกล้
ไปแล้วไปแล้วไปกู้เขาอย่ากู้ เฮ้ยผมมีพลังผมมีพลัง ผมมีพลังผมปาดใครดีผมปาดใครดีไปปาดก่อนผมมีพลังผมได้พลัง ผมได้พลังผมได้พลัง
เห็นไหมบอกแล้ว
พี่เสมพี่คังเกิน
เขาปกป้องกัน เต้กับพี่ฟุ๊กแต่พี่ผมไม่รู้จริง
ใครเชื่อผมสักคน
ตะกี้อ่ะ
เย่เย่อยาก
เอ็ม เอฟเอฟแล้วดารามาไหมอ่ะ
ผมช่วยได้เอฟพี่ช่วยเอฟได้เอฟอยากให้พี่ช่วยอะไรบอกได้เลย
พี่ผมผมเป็นแค่ร่างทรงกาก
ร่างทรงมันไม่กากอะดิ
หนูเป็นเซเลบ
โอ้ยตัวคีเลยน้องแพตตี้
ช่วยผม
คีเลยนะ
ใช่ละไปเราทำ quest กันดีกว่า
เหมือนเห็นพี่เอกเดินขึ้นไปข้างบนนะไปดูไหม
นี่ไงหนึ่ง
ไม่ไม่เห็นศพกันเหรอตรงเนี้ยถามจริงน้องพีเจมส์เอ้ยไม่ใช่เต้มันมีศพอยู่ตรงหน้าไอ้แน่หน้าหุ่นนะ
เออเป็นไปได้ว่าอาจจะสะดุดขา
ไม่ไม่เจมพี่จะ report ไหมตัวเองโดนทำไมวะกูงงมาก
เกมรู้ดาวว่าเกมเป็นเป็ดหรือเปล่า
แคนาเดียนหรือเปล่า
หมดละ
เกมจบ
หาหมดพี่เอก
พี่ฟุกพี่ฟุกแน่เลย
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับธนาธนาธนาไป
รู้กูดาวพี่ฟุกเป็นเป็ดหรือเปล่า
ไม่เคยโหวตพี่เอกเลย
ถามจริงทำเร็วเกิน ถามจริง
แล้วปวดพี่เอกกัน
ปิดคลิปแล้วโอ้ยัง เรารู้แล้วว่าสามคนสามคนเป็นซูเปอร์สตาร์ให้กับเรา อุ้ยพี่ยู
เดี๋ยวพี่ฟุกเข้ามาอยู่ดีโผล่มา
พี่ยูอะแหละตัวพี่อะแหละ
ไม่ใช่ผม
เอฟพี่อยู่เอฟเอฟทำอะไรเนี่ย กางเต็นท์เหรอ
จุดเทียนจุดเทียน
โอเคโอเค
เฮ้ยพี่พี่ไปตั้งเต็นท์ป่ะพี่
ไม่ไม่
ผมอยากไปตั้งที่ใต้อะพี่พี่ไปไหมถ้าผมไป
ไปดิไปดิพี่ไปทุกที่เอฟไปไหนก็บอกพี่ได้เลย
ถ้าเกิดผมจะไปตั้งกับพี่ก็คือต้อง
ไม่ต้องทำอย่างนี้อะไรกูแตก
เออแตกอะไรนะ
ขอโทษครับ
ขออนุญาตชี้แจงดังนี้นะครับผมเป็นนายอำเภอแล้วผมสงสัยว่าคุณฟุกเป็นเป็ดผมเลยมาทำการปาดและคิดว่าถูกต้องเลยล่ะครับ
นี่ ผมว่าแล้วเพราะว่า เพราะว่าเป็ดที่แล้วพี่ฟุกเขารู้กูดาวไงว่าไม่ไม่ใช่กูดาวเป็ดฆ่าไม่ได้ฆ่าไม่ได้
สาดให้เป็นเป็ดกัน
พี่ฟุกเข้ามาเลยครับพี่เชิญครับ
พี่อยู่ในห้องแล้วครับขอขอขอโทษด้วยนะครับทุกคน
เฮ้ยไม่ดีไม่ดีเลย
เฮ้ย ถามจริงเสียงดีอะ
ย่อไปเลยพี่
ไม่ไม่เอาเอาตอบจริงตอบจริงไหมพี่เอาตอบจริงหรือเปล่า
ฟอร์ดแรปเตอร์ดุดัน
เหมือนเดิมเลย
เออเหมือนเดิมเลยเหรอ
ฟุกวิ่งไปซื้อไม้มาเหรอ
ผมเอาวันเดิมที่แหละครับว่า
พี่ฟุ๊กผมเห็นนะ
น้องพีพี่ก็รู้นะพี่ได้กลิ่น
นะ
พี่ได้กลิ่นนะ
บอกไหมให้ผมบอกไหมว่าพี่เลือกอะไร
เอาไหมล่ะพี่ได้กลิ่นเหมือนกันนะ
อ่ะอ่ะพี่บอกก่อนผมเลือกอะไร
น้องพีเป็นเอ่อปลาเลอ
ผมเป็นนักศึกษา
อุ้ยอุ้ย
ยังไงเรา
ดูดูดู skill พี่
เราโอเคป่ะ
ดูดู skill พี่ปะ
ยังไงไหนไหนไหนอะเอ้าไม่โชว์วะ
ผมมองกายกับพี่ยูนะน่าจะเป็นทั้งคู่เลยนะ
เฮ้ยตกใจตกใจโอ้ตกใจจัง
ว่า
ผ่านมาไม่เอ่ย
ตุ๊ก
ดาราดาราใช่อัดอัดกับ
คอแตก
อัดกับ
ใช่น้องพีใช่แล้วไอ้เหี้ยไม่ดูไม่ดูดัง
ตกใจอยู่คนเดียวละอาบอกว่าเฮ้ยตกใจอะไรกันวะ
พี่เจมส์พี่เจมส์ผมอธิบาย
กายพี่ยู
โอ้ใช่ไม่ใช่
กาย กายกายกาย
ตกใจอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมอธิบายก่อนว่าผมมาเดินออกซ้ายเพราะว่ามีคนฆ่าแล้ววิ่งสวนลงไป คนที่พี่เห็น
ไม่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 มีกายไม่มี
ไม่มีใครสวนเลยกาย
เพราะว่าเพราะว่าพี่อะถอดร่างขึ้นไปแล้วแล้วไปดูแล้วเห็นพี่เบิร์ดโดนฆ่าพอดีฉากนั้น
มันมีกี่ศพตรงนั้นอ่ะผมถามแค่นี้
ศพเดียวพี่เบิร์ดคนเดียวเลยตรงนั้น
เอ้ยมีสอง
ผมผมอยู่กับน้องพีในถ้ำน้องพีไม่ตกใจครับ
ผมถึงวิ่งออก
พี่ฟุ๊กผมตกใจมีแต่มีพี่ยูด้วยนะเมื่อกี้พี่ยูเหมือนจะวิ่งมาฆ่าผม
พี่เดินคู่กับเจมส์
กายพี่ขอโทษพี่ทำอะไรให้น้องเข้าใจผิด
ตกใจนานแล้ว
ผมใจเหลือนิดเดียวเองพี่ชายโหวตผมเลยก็ได้
พี่ฟุ๊ก
ผมฝากไว้ว่าพี่เจมส์
กลายเป็น
น่าสงสัยเพราะว่าพี่เจมส์พยายามโอ้ยผม
ดาราขวัญอ่อนไอ้ดาราขวัญแข็งไม่ตกใจ
จริงค่ะจริงค่ะจริงค่ะ
จริงค่ะจริงค่ะ
เอสเอสเอสคือตอนที่เซเลบตายอ่ะกูตกใจเว้ยแต่ว่าน้องพีไม่ตกใจกูพูดจริงกูสาบานเฮ้ยทำไรอ่ะเฮ้ยเดินตามมาได้ไงอ่ะทั้งที่ปิดไฟอ่ะอุ้ยโอ้โหสองละ
บุ๊ก
ว่าไงเพื่อนเอากูขอโทษว่าไงเพื่อนอยากให้กูช่วยเหลืออะไรปะ
นายจะไปไหนหรอ
ไม่ใช่เราไม่ได้ไปไหนแต่ว่าเราจะถามว่าเราจะไม่ให้เราช่วยเหลืออะไรเปล่ามีคนมีคนน้องพีอยู่ข้างนอกน้องพีอยู่ข้างนอก
ไหนไหนไหน
อุ้ยอุ้ยมีระเบิดคนคนตายอยู่ซ้ายซ้ายล่างฉันเห็น
เห็นได้ไงอ่ะ
เท่านี้ถอดจิตไงนี่ไง
น้องพี
เฮ้ยเต้เต้เต้มานี่พี่จะเล่าอะไรให้ฟัง ไม่ได้เราคนอื่นเราไม่เอากันเองเราไม่เอากันเองเราไม่เอากันเองเต้เต้เราไม่เอากันเองน้อง
ไม่รู้ระเบิดอยู่ที่ใครครับแต่ขอให้โชคดี
บอกเลยว่าอยู่กับพี่ยูแล้ว
โยนระเบิดไม่ให้ผมนะ
ไม่คือถามจริงวิเดียวมีอะไรให้ตื่นเต้นผมทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
พี่ฟุกโยนระเบิด
แล้วแล้วต้นตอมาจากใครอ่ะ
ดาราดาราเขาน้องพีมาตอนหุ่นเว้ยบอกแล้วไม่ก็ไม่ก็พี่เอส
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ยังไม่เจออาร์ตเลย
ไหนน้องแพท
พี่เจมเดินลง
กล้าพี่อยู่ในน้องเต้หรือเปล่า
ใช่พี่ฟุกโยงให้ผมแล้วผมโยงให้พี่ยูแล้วตอนนี้
พี่พี่เจมตายไปแล้ว
มันมีระเบิดกี่ลูกอะ
ผมผมขอถามอะไรหน่อย
ระเบิดมัน
ด้วย
ระเบิดมันมาตอนประตูเปิดอะพี่
ต้องเป็น
ประตูพี่ฟุกอะ
ผู้ขอถามแค่นี้เพื่อนไฟดับมันมืดหรือเปล่าไฟดับมันมืดหรือเปล่าเพื่อน
มืดครับพี่
ตามดิ
แต่อาลีฟีนตามผมมาได้สามครั้งสามคราวอะครับ
มันมันแล้วพี่อาลีฟีนไม่ตกใจด้วยผมบอกนะ
จริงพี่อาลีฟีนไม่ตกใจตอนแรก
พี่ฟุกเป็นคนดีพี่ฟุกกับใครครับผมเชื่อพี่ฟุก
น้องพีอาลีฟีนอะ
เราระเบิดไปให้ผมอะ
พี่ฟุกเราพูดกันว่าเราสะดุ้งพี่บ้าหรือเปล่า
ระเบิดอยู่ที่พี่ยูนะหนึ่งวิตอนนี้เหลือหนึ่งวิ เป็นกำลังใจให้นะครับ
หนูจะช่วยรับให้ถ้าพี่ยูเกิดกับหนู
เฮ้ย เต้โอ้เต้ระวังพี่แค่บอกแค่นี้แหละว่าระวังตัว
ใช่เพราะว่าตอนแรกที่ตกใจกันแต่พี่ไม่ตกใจ
แล้ว
ไม่อัดไม่คือตกใจนี้ก่อนไงคืออยู่ดีๆน้องแพทก็แบบอ้ามาแล้วก็งง
พี่ตกใจก่อนด้วยผมร้องไห้อยู่
กรีซไง
คือคือเกิดมาสามคนผมพี่เอ็นแล้วก็ดาราผมตกใจคนเดียวกูงง
เลยยังไงอะไรอย่างงี้ไง
พี่พี่ผมมีอะไรจะบอก
อีกแล้ว
เฮ้ย
ดาราดารา
เฮ้ยเต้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 เราไม่ทำกันเองอยู่แล้วน้องน้องเต้ น้องพี่เป็นคนบริสุทธิ์เต้ไปหาตัวแทนตัวแทนมาเร็วเต้เต้เต้ไม่ขอ ขอร้อง
เล่นแบบนี้แบบว่า
ติ๊กตักติ๊กตักเฮ้ยกล้าชนะว่ะ
ทำไมข้อมูลที่เราได้มามันไม่มี
เป็น
เอ้ย
เจจริงด้วย
มันมาชวนคุย ไอ้ก้ามันมาชวนคุยโอ้โห
พี่ถามว่าไฟดับมืดปะแต่อาลีฟีนเดินตามพี่ได้ทุกขา
ก็ผมถึงบอกไงว่าประตูเปิดที่เสียงระเบิดก็มาเลย
ไม่คือ
พีเอสไม่ก็
ตอนแรกในห้องนั้นน่ะมีแค่พี่เอสกับพี่ฟุ๊กที่โดนขังด้วยกันแล้วพี่เอสก็แปะระเบิดพี่ฟุ๊กก็ยังงงว่าระเบิดมาจากไหน
ผมถึงบอกประตูเปิดปุ๊บระเบิดมาเลยอ่ะ
มันดังตั้งแต่ในห้องแล้วพี่ฟุ๊กก็ไปหลอนใส่คนอื่น
พี่ขอตัวละกัน